อยากรู้เปล่าครับว่าผมขี่ม้าจะรอดไหม <laughs>
มา
เดี๋ยวเครื่องมันปิดอะรอแป๊บหนึ่ง
มา
มือถือมันปิดอะบูทก็ไม่ได้ใส่นะบอกให้ จะเป็นไรไหมเนี่ย
ต้องใส่
ฮะ
เป็นกฎกติกา
ต้องใส่ใช่ไหม
เราต้องใส่
ไปหยิบบูทก่อน ถ้าใครจำได้นะจากคลิปอ่า ที่หัวหินผมเคยไปขี่ม้ามาแล้วรอบหนึ่ง แล้วผมก็ไม่ได้ขี่หลังจากนั้นมาน่าจะประมาณปีกว่าผมก็ลืมไปหมดแล้ว แล้วตอนนี้เราจะมาลองขี่อีกรอบหนึ่ง แล้วดูว่าเราจะรอดไหม <laughs>
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เลย
เอาให้เห็นก่อนว่า
เราคุ้นเคยกันมาก ขนาดไหน น่าจะรู้
จำท่าขึ้นได้ไหม
ได้ต้องไปขึ้นฝั่งนี้
เดี๋ยวพี่กด
อืมขึ้นฝั่งซ้ายของม้า
กดฝั่งนี้ให้ อ๋อมืออย่าลืมจับเชือกไว้ด้วย
จับเชือก
เนี่ยนะ
หนึ่งมือ
อ่าจับเชือกเนี่ย
ต้องจับเชือกก่อน
เวลาขึ้นอ่ะมือต้องจับเชือก
อ๋อ
มือซ้ายมือซ้าย
ด้วย
Woody มือซ้ายมือเดียว
มือข้างนึงต้องจับเชือกไว้ด้วยเออนั่นแหละ
จับเชือกจับเชือก แล้วก็จะแล้วก็จับนั่นนี่ มือไม่มือซ้ายควบจับสองอย่างเลย
เนี่ยนะ
จับทั้งแฮนด์จับทั้งเชือก
เออ เออ
แฮนด์วะ อ่ะ เอา อย่าเข้าลึก
โอ้โหดูขาว
แค่ปลายพอแค่ปลายเท้า
ต้องปรับลงอีกไหมสาย มันดูเก่งกัง
ขาออก ขาออก
ย้อนย้อนย้อน
ยันเชือกให้
เออย้อนให้เขา
กระแทกกระแทกให้เดินไป
ไป เดี๋ยวไป
เอาให้ไปเอาให้ไป
ไปเออ
โยนมา อ่ากระตุ้นนั่นแหละ
ไป
เดินเป็นวงกลม เออถูกต้องนั่นแหละ พอเขายอมแล้วก็คือผ่อนเชือกให้เขาเลย ให้เขาเดินสบายๆ
เฮ้ย มาเดียว
เดินกระตุ้นไปเคาะเคาะไปเลยเคาะไป เคาะไปโอเค อย่าเดินกลับมาหาพี่ดิ จะเลี้ยวไหนเอาสักทาง นายดึงพร้อมกันเมื่อกี้
ต้องดึงให้ไปขวา
เลี้ยวขวาอ่ะดึงขวากระตุ้นซ้ายไป
แล้วขวาซ้าย เดี๋ยวจะวิ่งเลยเหรอ
เออวิ่งไปเลยนั่งกันสบายอย่าเก่งนี่
เร็วมาเคาะนายเคาะ เออไปแล้ว วิ่ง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 
โอ้โอ้โอ้
เคาะเข้าต้นไม้ต้นไม้
อย่าเออทำไมอะ
ไป ไป
เออดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ อย่าให้วิ่งแรงมันกำลังจะวิ่งเลย ไปอีกเขาเขามันเดินนี่ไป ไปเดี๋ยวไปไป ไป มาข้าไปเดินติดรั้วมาข้าไปเดินชิดรั้ว
อ่าเดินเป็นวงกลม
เดินเดินวงกลม หาเลือกเข้าข้างเอาตรงไหนก็ได้แล้วก็เดินเลียบไปเรื่อยๆ
มันตามพี่อ่ะ
เออ
มาเร็ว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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หย่อนเลยฮะหย่อนละ
มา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  มาลูกมามา
เคาะด้วย Woody เคาะด้วย
ขอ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 
เคาะน่องเคาะน่อง
มีเสียงด้วยกิ๊ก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 ไปละ เอาเคาะต่อเร็วอย่าหยุดไป ไป ไป
เออละ
ไปกิ๊ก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 ไปเรื่อยๆเร็ว
คน นั่นละ อ่า นั่นแหละไป
เคาะ เคาะด้วยกิ๊กกิ๊กก็เคาะด้วยไปไป โว้ย ไปควบแล้วเว้ยควบแล้วเว้ย
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ พูดไม่ออก
เอามันไม่จับเชือกเลยวะมันจับพอนอย่างเดียวเลย กลัวตก ปกติก็ต้องจับเชือกใช่ไหมเวลาจะเบรกจะได้ดึงทันแต่นี่นายจับผ่อน เอาอีกปะ เอาเดินก่อนเดินเดินวอร์มให้เขาจะได้
พอแล้ว เอาเดิน
อ่ะไปเดินไป มา ไปเดินไป
ไป
ไปเคาะไปเลยเคาะไปเลยไปไป
อย่าไป
เข้าไปเข้าไป เดินเดินให้รอบหนึ่ง หนึ่งรอบ
อันจะเข้าอะไรเรา
ดึงขวาดึงขวาดึงขวาเข้าซ้าย ไปเดิน
เอา
ดึงออกมานี่ไปนู่นไปนู่นดึงไปนู่น หันไปนู่นเลย ดึงดึงเชือกซ้ายด้วย
ข้อสรุปของเรานะครับวันนี้เราขี่ม้าแล้วรอดนะครับเป็นไง
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนเดี๋ยว
โดย นี่เดี่ยวนะฮะเดี่ยว
เดี๋ยวบอกเหนื่อยแล้ว
พาเดี่ยวไปอาบน้ำฮะ เออเราปิดคลิปกันแค่นี้แล้วกันนะฮะ ใครอยากจะมาลองขี่ม้านะฮะมาลองได้นะฮะ <laughs> เจ้าของฟาร์มอนุญาตไหมครับ <laughs> ไปดีกว่าไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำให้ม้านะ ดมแล้วดมแล้วดมแล้วหาที่ปลอดภัยก่อน ฟึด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  เอาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มีผลไหมครับอาบน้ำเมื่อกี้มีผลไหม
อาบน้ำเมื่อกี้มีผลอะไรไหม สุดท้ายก็มาคลุกอยู่ดีอ่ะ <laughs> ขนของเดี่ยวที่เราทำความสะอาดเมื่อกี้เต็มไปด้วยฝุ่นนะฮะ ฮัลโหล ถ้าชอบเดี่ยวแล้วอยากให้ผมขี่อีกนะฮะกดไลค์กด subscribe นะฮะเดี๋ยวผมจะ ลากออสมาขี่คนหนึ่ง ไปละ